ก็เรียน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในวันนี้เนี่ยทาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ได้เข้าชื่อกัน ตาม เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพื่อยื่น ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่มีสาระสำคัญก็คือเสนอให้ยกเลิก มาตรา 272 ในบทเฉพาะกาล ซึ่ง ให้อำนาจ วุฒิ สมาชิกวุฒิสภาในการมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราว นะครับ ซึ่งเราอยากจะเรียกว่าเป็นการแก้ไข รัฐธรรมนูญเพื่อคืนอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้แก่ประชาชน นะครับก่อนหน้านี้เราอาจจะเรียกกันติดปากว่าปิดสวิตช์สว นะครับ ก็คือสืบเนื่องจาก การโหวตนะครับการประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้ ก็ปรากฏชัดนะครับว่า มีสมาชิกวุฒิสภา จำนวนมาก ได้ งดออกเสียง เป็นจำนวนถึง 159 คน แล้วก็ไม่มาประชุมอีก 43 คน นะครับ ซึ่งหลายคนได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าตนเองไม่ประสงค์ ที่จะใช้สิทธิ์ใช้อำนาจทำหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย เป็นเรื่องของสสนะครับ ดังนั้น เมื่อท่านวุฒิสมาชิก จำนวนมากประสงค์เช่นนั้น วุฒิสมาชิกจำนวนมากใช้สิทธิ์งดออกเสียงหรือไม่มาประชุม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ก็จะนำไปสู่ทางตันทางการเมือง เรา พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็จะเสนอทางออก นะครับ ให้แก่ท่านสมาชิกวุฒิสภา นะครับเนื่องจากท่านเอง ไม่ประสงค์จะใช้อำนาจนี้ ด้วยความ กระอักกระอ่วนใจหรือเหตุผลอื่นใดก็ตามในการที่จะโหวต คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วเราเชื่อว่า ทางนี้จะเป็นทางออก นะครับ ที่ตอบโจทย์ของทั้งท่านสมาชิกวุฒิสภาเอง และก็ตอบโจทย์ให้กับ ระบบรัฐสภาของไทย นะครับแล้วเพื่อทำให้การเมืองไทยเดินหน้าต่อไปได้แล้วทำให้เรามี รัฐบาลชุดใหม่ นะครับโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาต ให้ อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาในฐานะประธานรัฐสภาได้ พูดสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยมาตอบคำถามสื่อมวลชนต่อนะครับ